สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เจอกับช่องโมมี่อีกแล้วเนี่ยค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านผักแว่นแล้วอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สิพาพี่น้องนางเมืองบรรยากาศร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ วันนี้หน้าสดนะจ๊ะ <laughs> พี่น้องค่ะวันนี้ร้านค้าเยอะอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ร้าน ตลาดนัดเพชรบ้านแพง <laughs> นี่ อีกแล้ว
กำลังมาให้ทานหน่อยเด้ออร่อยมาก
เครื่องดื่มชูกำลังชื่ออะไรคะเครื่องดื่มอะไร
โสมโอที
เออ
โฆษณาด้วย
<laughs> นี่นะฮะ
โสมโอที
วันนั้นดื่มแล้วเป็นไงบ้างสมโอที
โอเคนะครับ
อร่อยเนาะสดชื่นเนาะนี่ไง อร่อยเหมือนนี่แหละปีกไก่นี่แหละ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้ออีกวันนี้ ของแกมเว้ย ไม่ใช่ ของแกมดีนะ <laughs> นี่ครับพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะคะพี่น้อง มันบ่แม่นร้านค้ามากกับหมอลำเด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าตลาดนัด <laughs> ป๋าไปซื้อมาจากไหนคะนี่ป๋า ตามห้างบ่
เรื่อยครับไปเรื่อย
โอ้ป๋าซื้อมาขายด้วย
มาแจก
คะ
มาแจก
แจกก็เดี๋ยวก็จะมีแจกข้างในค่ะ
แจกข้างใน
เออนี่โอ้นี่
ไม่แจกใน
พี่น้องนี่ร้านนี้เขาสนับสนุนด้วยนะนี่เห็นไหม มาสาวน้อยเพชรแพงแกก็แวะซื้อ มาขายด้วยโอ้เลิศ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  นะฮะ นี่ครับพี่น้องคะวันนี้ร้านค้าเราเยอะอีกแล้ว ว่าเป็นตลาดนัด
สองร้อยกว่าร้าน
จริงเหรอครับป๋า
ใช่เดินเดินนับดูเลย
สองร้อยกว่าร้านอ้าว <laughs> ซื้อซื้อร้านได้ได้วันนี้ซื้อทุกร้าน <laughs> นี่ครับพี่น้องคะมาตลาดนัดเพชรบ้านแพงค่ะ นี่ ตลาดนัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นนึ่ง นะคะมีหมดครบสูตร <laughs> นี่ลูกชิ้นเนืองโอ้ยหนึ่งสามหนึ่งบ่พ่อได้นี่
อ๋อหลายอยู่จ้าอยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่าง <laughs> อยู่ข้างล่างเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นร้านเครื่องดื่มนะคะ นี่ นี่ค่ะร้านเครื่องดื่มนะแต่ว่าร้านเครื่องดื่มนี่เขาสิบ่ค่อยทานหลายนะคะเพราะว่า เออ นี่อันนี้ร้านปลาหมึกย่างร้านลูกชิ้นโอ้มะขามดองมะขามดองก็มี นี่
อันนี้แม่มาร้านแม่ติ๋มจ้า
ร้านแม่ติ๋มค่ะ
จ้า ทานเที่ยวแซ่บเปิดจ้า
เออ <laughs> อันนี้ร้านเสื้อผ้าแม่ค้าไปไหนเนาะนี่
นะคะอยู่ข้างในค่ะ
เออเย็นอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง ร้านเสื้อผ้าร้าน หมวกร้านหยังก็มาซื้อให้บ่มีเสื้อผ้าใส่ มาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่เลยนะคะ นี่โอ้ อร่อยไหมคะ ขนมไดฟูกุ แล้วก็อะไรเนี่ย กังหูลู่ โอ้ย ซื้อเนาะ ที่มันอ่านยาก กังหูลู่
จำจำได้เจอหลายงาน
<coughs> นี่ค่ะพี่น้องคะ กังหูลู่นี่ขายดีนะ เด็กๆชอบนะคะ นี่บรรยากาศร้านค้าวันนี้ป๊าด พี่น้องเออ ร้านค้าสองร้อยล้านเพิ่นว่ามื้อนี้ นี่ อันนี้ร้านปลาหมึกป๊าดปลาเนื้อคือใหญ่แท้ ร้านปลาหมึกโอ๊ย คือบ่ลิ้นพันกัน วาสนาชากาแฟโบราณจ้า นี่ <laughs>
อ๋ออยากอัน อยากให้มักแตงไปกินนี่ถือไปได้บ่ค่ะ
ร้านปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะยำลูกชิ้นค่ะ
อ๋อ ปอเปี๊ยะยำลูกชิ้น
ค่ะ
ไม้ละสิบยำฟรีอ๋อไม้ละห้ายำฟรี
ไม้ละห้าบาทยำฟรีค่ะ
นั่น
เดี๋ยวเอาแตงไทยไปด้วยนะคะ
เลิศมาก ว้าวแตงไทยว่าซั่น
ไม่มีโอกาสได้เข้าไปแต่ฝากไปได้ไหมคะ
โอ้ยฝากไปให้ใครเนาะ
ให้ลูกสาวค่ะอุ๋งอิง
อุ๋งอิงบอกโอ้โอเคโอเค
แม่เข้าไม่ได้ค่ะ
อันนี้ปาดกินได้เลยใช่ไหม
ฝากกินได้เลยค่ะ
ป๊าดแม่ค้าน่ารักแฮง
อยากเข้าไปหาลูกสาวไปไม่ได้ค่ะ
เอาขึ้นไปบ่ได้ เป็นขึ้นไปบ่ได้
ค่ะ ไปบ่ได้ค่ะ ค่าขายของ
โอ้ค้าขายของ
ค่ะอยู่ผู้เดียว
ป๊าดขอบคุณแทนอีหลาอุ๋งอิงเด้อค่ะเด้อนี่
แสบเด้อลูกสาวเด้
จากจากจากคุณพี่อะไรจากคุณพี่อะไร
อ จากจากแม่ต้อยค่ะ
แม่ต่อย แม่ต่อยลูกชิ้นยำ โอ้
เอฟ ซี เลย
ยำลูกชิ้น
เอฟ ซี เลยค่ะ
เอฟ ซี เลย โอเค
ด้วยค่ะ
ป๊าดสุดยอดมากเลย
เจ้าเดิมเลยค่ะ
นี่เจ้าเดิมค่ะ ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง
ไปชิมสักไหม
ยาย จะเบื้องตัวอย่างนี่ ต้องแม่
เขาปลูกเอง มาเอาสิ
เออ
เอา
เออ
เอา มาเมีย
ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ขายก่อน
ไม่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 
ขายก่อน
ขายแล้วประเดิมเยอะแล้ว
ว้า
เอา จบว่ายาก
เออ
แบกไหวบ่ที่ไปสวยแบกเนี่ย
เหรอขาเออเห็นไหม
ขอล่างมาซื้อกันเด้อ
ไม่อันนี้เอาไปให้อุ๋งอิง อีหลาหน่อยอุ๋งอิงเหรอ ฮะ
ขอน้องจะเปียงเด้อ
<laughs> ขา น่าจะไม่ยังมั้ง มาแล้วเหรอ ยัง เมื่อกี้รถตู้ไลฟ์สด ทีมแฟนนี่เอง ไลฟ์
อย่าลืมนะตัวเอง
จ๋า
บอกด้วย
บอกว่า <laughs> ได้ได้นี่เห็นไหม อันนี้ตำทะเลเดือด ตำทะเลเดือดเห็นปะคะ อะไรนะ ระหว่างตำกับพ่อค้าอันไหนแซ่บกว่ากันเนี่ย <laughs>
เห็นผู้บ่าว
ฮะ โอ้ยหนักเด้อบัดนี้พี่น้องแป๊บนึงเด้อ เนี่ย
ไม่
<laughs> นี่ น้ำอัดลมวุ้นนะคะน้ำอ้อยโอ้พี่อ้อย ฮะ <laughs> ร้านซูชิเพชรบ้านแพง
เดินผ่านฉันไปเลย
<laughs> เออเห็นบอกเปล่าไลฟ์
หัวฉันบอยูเดินผ่าน
เอาไปไหนวันนี้
ฮะ
ผัวไปไหน
ไปเติมน้ำมันกลัวออกไม่ได้
ตอนนั้น
มาดินแดนอันแสนไกล
นี่พี่น้องค่ะ
ไม่ยอมไปนะไม่ไรนาย
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้
ไปกับสาวน้อย ที่ไหนอะ
พรุ่งนี้มีหลายวงนะ
เธออยู่ไหน
กาฬสินธุ์พรุ่งนี้
เออฉันก็ไปกาฬสินธุ์
พรุ่งนี้มีทั้งสาวน้อยมีทั้งระเบียบ
ฉันนอกใจวันหนึ่งได้ไหม
ฮะ
นอกใจวันหนึ่งได้ไหม
ไปไหนก็ได้ได้หมด
หรอ
ใช่
ไม่หรอกฉันไม่นอกใจหรอกฉันจะขึ้นป้ายแล้ว
เออขึ้นป้ายนะชูชีเพชรบ้านแพงนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ว้าวผู้สาวคือสวยค่ะ
บ้านนี้มีแต่คน
หนึ่งเขาแล้วเลย
นี่
ผู้งาม
ตีลูก
อ้ายแล้วละแม่
โอ้ ยมาแซ่บนี่ล่ะเว้ย
แม่ซูซีเพชรบ้านแพงนะแม่
เออซูชิบ้านแพงนี่นี่
เพชรบ้านแพง
แม่
มืออื่นก็สิไปซูซีวาทศิลป์
คณะไหนคนเยอะแม่ค้าก็เยอะ เออ
มืออื่นกับซูชิวาทศิลป์
เออมืออื่นชูชีพัฒนศิลป์บ่มืออื่นเออ
ซูชิระเบียบวาทศิลป์เดี๋ยวมือ
เออ
เปลี่ยนสังกัดเปลี่ยนสังกัด
คำคำสอบมาไหมคำคำ นี่ อันนี้ร้านคอนดอกคอนดอก
อันนี้ ค่ะ อันนี้ corn dog ชีส อันนี้ corn ชีสค่ะ
นี่ ปาด
คุณดู
อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ชีสล้วนค่ะ
ชีสล้วนอันนี้แหละฮะ
อันนี้ก็ชีสล้วนเหมือนกัน ตัวนี้ฮอทดอกชีส
อันนี้เป็นอะไรหอมเนาะ
ไม่ค่ะ ตัวนี้เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ ท็อปปิ้งเฟรนช์ฟรายค่ะ
โอ้ มันคืออันหัวหอมใหญ่หั่นแหม
เตาค่ะ
ให้มันสุกเต่าเนาะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นชีสล้วนหมดเลย
อ่าตัวนี้เป็นชีสล้วนค่ะสองตัวนี้ อันนี้ฮอทดอกแล้วก็ชีส
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นฮอทดอกค่ะ
เออเอาอันนี้มาม่า
ใช่ท็อปปิ้งมาม่าอร่อยมากกรอบกร้อบ
โอ ทำน่ากินมากอีหลาซื้อยังเนี่ย ขนตาคือสวยค่ะ อันนี้เบอร์เกอร์ นะคะแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายฝั่งนู้นก็มีลูกชิ้นทอดนะ แล้วก็ร้านเครื่องดื่มนะคะพี่น้องคะ อันนี้ร้าน <coughs> ร้านอย่างนี้คุณพี่
อันนี้ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรยำให้ฟรีค่ะ
ยำให้ฟรีมาแล้วสิบยำฟรีเนาะ
จ้ะ
โอเค นี่ พี่น้องคอยนัก อันเขาเอิญอีหยังอันนี้ แตง <laughs> บักแตง แตงโมแตงยังก็ว่าไป อันนี้ร้านกล้วยทอดนะคะร้านมันทอด นี่พี่น้องคะร้านไส้กรอกก็มีอย่าเพิ่งเวียนหูเวียนตาเด้อสิหมุนไปหมุนมาได้นี่ หมึกย่างแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า นี่ไม้ใหญ่ๆโตๆลูกโอ้ลูกชิ้นเพิ่นวะ ปลาหมึกน้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บเวอร์แน่นอนนะคะ นี่ครับพี่น้องคะวันนี้ร้านค้าเราเยอะมากเลยอันนี้ก็จะเป็นร้านยำร้านลูกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ร้านยำมาม่ายำทะเลขนมเบื้องขนมถังแตกนะคะ อันนี้ก็ลูกชิ้นทอดปลาหมึกย่าง อืม อันนี้ร้านส้มตำคือห้านแล้วบ่เนี่ย แต่ตู้คือหน่อยแท้ ขอพระเด <coughs> ขอพระเดครบนะ พี่น้องเลือดคอยหอมือหอนี่ โอ้ยบักแตงเนี่ยคือหนักแท้ อ่ะ ร้านไอติมกะทิสดอ๋อมีน้ำมะพร้าวด้วยนะคะว่ากล่องแดงเนี่ยไม่ใช่นะกล่อง <laughs> เออ นี่อันนี้คาเฟ่ลำไยโอ้ประเทศร้านสวยจังเลยเนาะพี่น้องนี่ แม่นี่ร้านนี้สวยมาก
โอ้ยลูกสาวข่อยก็ข่อยไล่ใส่ไล่สดส้นกันพี่น้อง
เออ นี่คาเฟ่ลำไย
โอเค คาเฟ่คาเฟ่
ลำไยสดพิเศษนี่ร้านสวยนะเนี่ย
เอา สินค้าใหม่แล้วนี่หัวก็เห็นแล้วนี่คาเฟ่ลำไยโอ้ยผู้ใดคิดว่าออกว่าสิขายหยังมาเบิ่งงานเด้อค่ะเด้อ
ใช่ แต่งร้านได้แบบสวยๆมาเบิ่งงานเด้อ
ไอเดียเขาสิ
แสงชัยไก่น้อยไก่บ่เอ้ย สุดท้ายเห็นแต่นกเนาะ มื้อนี้ไก่วะเนี่ย <laughs> วันนี้เป็นไก่นะคะวันนี้โอ้ยพี่น้องค่ะร้านค้าวันนี้เยอะมากนะคะอันนี้ห้องหายสายาเลยเนี่ยตลาดนัดเพชรบ้านแพงนะคะ นู่นข้างหน้าก็มีนะข้างหน้า นี่อาเขางานปะเนี่ย นี่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศเวทีให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official ด้วยจ้า